สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ วันนี้ก็มาแต่ง ต้นไม้หน่อยครับ ต้นไม้รอบบ้านที่งอกขึ้นเอง นี่นะครับอินทผลัม กินเม็ดแล้วก็ เอา ทิ้งไปครับแต่มันเป็นพันธุ์ที่กินแห้งนะครับงอกขึ้นมาครับ ไม่ได้อวด3 ต้นเลยครับเบียดกันอยู่แล้วโตเร็วมากครับนี่ อายุก็ปีหนึ่งแล้วนะครับ โตเอาโตเอาเลย อยู่ใน ถางเบียดกัน ลองเดี๋ยวจะลองให้โตอยู่ตรงนี้แหละครับก่อน ปีนึงแล้วครับ ส่วนนี้เป็นต้นไม้ดอกสวยหมอโยบอก ก็เลยมาแต่ง ให้ เขาเป็นต้นตั้งขึ้นครับตอนแรกมันล้มอยู่กับพื้น ใบมันเยอะ ชมพู่ครับเยอะแยะครับชมพู่ แม่ก็ตอนนะครับมันแม่วารีตอนแจก นะครับตอนติดลูกนี่เต็มเลยครับ พอได้กิน แล้วก็แบ่งปัน มารอบบ้านครับ ก็รกบ้างสะอาดบ้างนะครับเป็นบางช่วง ร้านนี้ก็รกละเดี๋ยวเขา นี่ฮะ ส่วนนี้สะเดาทวายนะครับ สะเดาทวาย สะเดาทวายนี่คือสะเดาที่จะมีดอกตลอดทั้งปีนะครับ ออกดอกตลอดเลยนี่ถ้าดูดีๆนะครับ นี่ครับเด็ดยอดออกปุ๊บ นี่ครับพอเขาแตกยอดเขาก็จะมีดอกแทรกมาด้วยนี่ ถ้าชอบกินดอกสะเดาถ้ามีทั้งปีครับเป็นทั้งปีนี่ แล้วก็พอได้กินนะครับไม่ใช่ว่า ออกแค่นิดๆหน่อยๆนี่ฮะ นี่เราจะออก เป็นสะเดาทวายสะเดาที่ติดดอกทั้งปี นี่ ยิ่งถ้าหน้าสะเดาหน้าดอกนะครับ เยอะเลยครับนี่ครับดูครับอันนี้ช่อนี้ ลิใบออกก็จะเห็น เยอะครับนี่ครับ นี่สะเดาทวายนะครับ อยู่รอบบ้านนี่ก็แม่วารีก็ตอนกิ่งนะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ ตอนแจก แม่ก็แจกเพื่อนแจก ใครที่อยากได้พันธุ์ไปปลูกนะครับนี่ แม่เก่งครับแม่ตอนสะเดา นี่ครับจากสะเดาก็มาเป็นมะม่วงนะครับแม่ก็ปลูกไว้มะม่วงก็ปลูกรอบบ้านไว้นะครับเพราะว่าบางทีติดลูกเราก็ไว้กิน ท้ายสุดนะครับหลังจากที่สวนหมดนะครับ มะม่วงในบ้านก็จะเป็น ที่พึ่งสุดท้ายนะครับนี่ส้ม แล้วก็นี่ครับ ฟิกหรือมะเดื่อ ฝรั่งนะครับของผม จากต้นคลิปที่ผมเริ่มทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเกษตร ผมก็เริ่มจากการปลูกมะเดื่อฝรั่งนี่แหละครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่ยังเหลืออยู่ จาก15ต้นนะครับ5กระถางก็เหลือต้นนี้ครับ ต้นเดียว แข็งแรงแล้วก็ทนอยู่ แล้วก็ลงดินตอนแรกก็จะตายแล้วครับรอยตัดหญ้าแล้วไปตัดโคนต้นเขานะครับ เขาก็เลย ล้มผมเลยจับตั้ง มาพรวนดินใส่ปุ๋ยครับ เขาเลยงามขึ้นครับหน้าฝนพอดีฝนซุบพอดีช่วงนั้น แตกยอดขึ้นมา1ยอดนี่แหละครับ ก็นี่ครับแล้วก็มะม่วงแม่ลงใหม่ครับนี่ ไปนี่ครับนี่มะม่วงนี่ก็มะม่วงตอนแม่ก็ลงใหม่ ตอนกิ่งโดยแม่เองนะครับแม่ตอนเอง นี่นะดูตรงข้อต่อ เอาต้นที่เพาะเมล็ดนะครับมาทาบ แล้วก็นี่ครับฝรั่งไส้แดงนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ฝรั่งไส้แดง นี่ครับลูกเขา รอยสุกแล้วนกเจาะกินตอนแรกมันมีเรียงไปเลยนะครับนี่ครับ มีเต็มไปหมดครับไปนู่นไปนู่นนู่นนู่นยันยอดนะครับนู่นขนาดลูกเขาครับ นี่นะฮะ ดกไปนี่เลยแหละครับช่วงที่ผมไม่ได้กลับบ้านแม่บอกสุก ไม่ได้ดูนกก็เลยมาจิกกินกัน นี่ครับรอยแม่ตอนนะครับนี่กิ่งเนี่ย รอยแม่ตอนกิ่งแล้วก็ แบ่งปันให้เพื่อนนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งนี้ครับนี่ตอนฝั่งกิ่งนั้นก็แบบเหมือนฝั่งนี้แหละครับนี่ครับ นี่ไม่ได้ห่อนะครับเขาเป็นพันธุ์ไส้แดงนะครับ เหมือนพันธุ์พื้นบ้านเรานี่แหละครับแต่เดี๋ยวนี้มันหากินยากแล้วไง นะครับ ก็เลย ซื้อมาเหมือนกันนะครับเนี่ยซื้อกิ่งตอนมา นี่ ลูกเขาลอยสุกนี่นะครับ แล้วก็นู่นครับส้มสานะครับส้มสาน่าจะเป็นเหมือนที่สวนนะครับเพราะว่าที่สวนเอามากินแล้วก็ มีเมล็ดก็หวานแล้วก็บางลูกที่มันงอมมาก ก็ โยนทิ้งมาทางนี้นะครับ เขาเลยงอกคู่กันสองต้นก็เลยแต่งกิ่งแล้วก็ตอนขึ้นไปนู่นครับนู่น ทางนู้นก็ชมพู่นะครับสูงแล้วครับ สูงเร็วมากครับชมพู่มันงามดีตรงนี้มันชุ่มน้ำดีนะครับ มะละกอ แล้วก็มะพร้าวนะครับนู่น มะพร้าวน้ำหอมตอนแรกต้นก็เอ็นจะตายตอนนี้นะครับ สวยเลย นี่เอ็นดูครับตอนแรกนะครับ เอ็นจะล้มนี่ นะครับ ก็เลยเอ็นขึ้นมาแล้วนี่สวยแบบนี้แหละ ตั้งต้นได้แล้ว สูงท่วมหัวแล้วยืนบิดไม่ถึงแล้วตอนนี้ แล้วก็นี่ครับน้อยหน่าปีนี้ไม่ได้กินลูกนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสมบูรณ์แต่นู่นครับลูกเขา ส่วนนู้น ลูกเขา นี่ครับ ลูกจากต้นนั้นแหละครับนี่ครับ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอม ติดลูกเต็มเลยครับ กินไม่ทันครับเพราะว่าไม่ค่อยได้กินแห้งกอกร่วงก็มีแล้วดูมันจะงอกไหม นะครับ ใส่ข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ มะพร้าวน้ำหอมน้ำหวาน มะละกอโอ้โหติดลูก ปีนี้มีมะละกออยู่ตรงในบ้านด้วย2ต้นงอกเองนี่ นะครับ นี่วันนี้จะโชว์ น้อยหน่าต้นนี้งอกเองนะครับ งอกเองธรรมชาติ นี่ นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้กินไป 3-4 ลูกแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาติดลูกนะครับผมสังเกตมาแล้ว แล้วก็ตอนต้นปีได้กินไป3ลูกแล้ว แล้วก็ในชุด2ชุดนั้นมัน แล้งเขาก็เลยไม่ค่อยติดลูกเยอะ ได้ 3-4 ลูกเอง อันนี้ครับ พอแล้งนี้ ติดลูกอีก ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่น่าจะลูกโต นะครับผมกลับไปกรุงเทพก็ไม่คิดจะโตจังหวะฝนดีครับช่วงเดือนที่ผ่านมา นี่ครับลูกก็เลยโตขึ้น ได้ลูกโตๆนี้ 4-5 ลูกเลยนะครับตอนนี้ นี่ 1 1 2 3 4 5เนี่ย5ลูกนี่โลเลยนะครับ เป็นน้อยหนา ที่งอกเองนะครับ2 ปีเองครับ สายพันธุ์เดียวกับต้นนู้นนะครับต้นที่เขาอยู่ทางนู้น ต้นแม่เขาแน่นอนครับต้นนู้น แล้วก็เม็ดกินแล้วก็เฟี้ยงมาโรยบ้างอะไรบ้าง เขางอก นี่ครับตอนนี้ได้กี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ลูกครับ โอ้โลละ60นะครับในนาตอนนี้ สวยด้วยนะครับเป็น พันใช้ได้ไหมพันน่าจะเป็นพัน นี่นะครับพันดี แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้แก่แล้วนะครับนี่แก่เต็มที่แล้ว นี่ อันนี้เก็บได้แล้วครับ ตาแยะแล้ว นี่ยัง2 ลูกลูกนี้ก็ตาแยะแล้วครับนี่2 ลูกครับแล้วข้างล่างก็ยัง นี่ก็ได้แล้วนะ นี่ก็ตาแยะแล้วครับ นี่ โอ้ พอได้ฝนครับนี่ครับ ผลผลิตมันก็ดีครับ ที่สวนก็พอดีมันเจอแล้งนะครับ มันก็เลยไม่ได้ ฝนไม่ตก ผลผลิตมันก็จบเลยครับ นี่ครับ น้อยหน่าถ้าปลูกไว้รอบบ้านนะครับ ก็มีกินครับไม่ต้องซื้อ นะครับ ตอนนี้น้อยหน่าก็เป็นราคานะครับ เพราะว่า โลนึงก็สวยๆนี่โลละ60 บาทนะครับ ก็เก็บมาฝากนะครับ วันนี้ เกษตรรอบรั้วนะครับ หรือเกษตรรอบบ้าน ยิ่งน้อยหน่านะครับ ยิ่งปลูกแบบ ปลูกง่ายครับ2 ปีก็ติดลูกแล้ว แล้วก็ถ้าตัดแต่งดีๆนะครับน้อยหน่ามีให้กินทั้งปี ติดลูกติดผลได้ทั้งปีนะครับ อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต เกษตรรอบบ้าน หรือเกษตรริมรั้วให้ฟังนะครับนี่ครับ ผมก็จะปลูก แนวทางผมนะครับ นี่ก็จะปลูกเลาะรั้วไปแบบนี้ ทั้งสองทิศนี้เลยครับ นี่ แม่ก็เอา มะม่วงลงแล้วครับ เต็มเลยครับในบ้านนี่ครับโซนนี้ โอเคครับ สวัสดีและขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มด้วยนะครับนี่ครับน้อยหน่า มีทุกอย่างมะพร้าว ตกเต็มคอ ผลไม้ตามฤดูกาลครับ